สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะสำหรับ สาวขวัญพาเลาะแล้วก็สาววันกกอกนะคะ วันนี้นะคะ <laughs> รจนาก็จะไปตามหาพี่เงาะกันนะคะ ในป่าลึกนะคะ ก็ อยู่ข้างในนะคะ ข่าวเขาลือเขาเล่าเขาอ้างว่านะคะ เงาะป่านี่จะอยู่ในเงาะ <laughs> รูปงามนี่เขาจะอยู่ในป่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันไปชมกันเลยนะคะ ไปค่ะตามสาวขวัญมาเลยค่ะ จะเข้าไปในป่าลึกมากเลยนะคะ วันนี้ เราก็ยังไม่มีวี่แววเลยนะคะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้เจอพี่เงาะเลยนะคะเราแป๊บนึงนะคะ เอ๊ะไม่ทราบว่าพี่เงาะของเรา จะมีอยู่จริงไหมนะคะ ก็มาตามชมกันนะคะ คือตอนนี้เสียงพี่เงาะนี่ เงียบสนิทเลยนะคะ เงียบสนิทเลย ก็ ทราบว่าเงาะยังอยู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าสายแล้วหรือว่ารจนาตื่นสายนะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นแค่ข่าวลือข่าว เขา เล่าเขาอ้างว่าเฉยๆนะคะ น่าจะไม่มีอยู่จริง เราก็ได้ตามหา จนมาถึงหนองน้ำ แต่ว่ามีร่องรอยอยู่นะคะ มีร่องรอยพี่เงาะ คือ เงาะนี่ชอบกินหน่อไม้ใช่ไหมคะ เงาะหรือรจนาก็ไม่รู้นะคะ แต่เราจะเก็บไว้ ไปต่อนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ รจนาตามหาพี่เงาะเอิงเอิงเอิงเอยนะคะ เห็นแต่ผักบุ้งลอยน้ำมาค่ะ เห็นแต่ผักบุ้งฝั่งโน้นนะคะ เห็นแล้ว เปรี้ยวปาก นะคะ อยากทานมากๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นผักบุ้งแดงนะคะ เปรี้ยวปากเหมือนกันนะคะ คือ รจนานี่ชอบผักบุ้งมากๆเลย นะคะ ชอบผักบุ้งมากๆเลย ก็จะมีหน่อไม้เห็นไหมคะทุกคนคะ FC ทุกคนคะเห็นไหมคะ นี่หน่อไม้ คือเขาจะเก็บไว้แบบว่า ให้มันเป็น ลำต้นขึ้นมานะคะ ก็จะมีอีกหน่อหนึ่งน้อยๆตรงนี้ เห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะ ก็จะมีตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นตรงนั้นนะคะ ที่ใหญ่ๆนะคะ เอ๊ะ เลาะชมทุ่งไป นะคะโอ้ ไม่มีใครกินเลยนะคะอันนู้นก็จะยาวขึ้นยาวขึ้นข้างบนนู่นน่ะ นะคะในป่าก็จะมี <laughs> ไรนานะคะเลือกสวนไรนานะคะทุกคนค่ะ เราจะไม่ได้มีแค่ ป่าอย่างเดียวนะคะ มาจ้า ตามรจนามาเลยนะคะ นี่นะคะที่เราทานซุปหน่อไม้กันนะคะคือตัวนี้นะคะ นี่เขาใช้ไป ที่เขาใช้ซุปหน่อไม้กันนะคะโอ้ลืมดูตัวนี้ด้วยนะคะ โอ้ยวันนี้ถ้าเราเอาไปก็เราจะได้ซุปหน่อไม้นะคะ นี่ จะได้เป็น episode แรกนะคะของการซุปหน่อไม้นะคะ ถ้าใครนะคะ agree เห็นด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอมเมนต์ใต้ล่างนี้ได้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ของสาวขวัญพาเลาะแล้วก็ FC ของสาววันกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจนะคะสาวขวัญพาเลาะกับสาววันกกอกด้วยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็น ซูมๆนะคะซูมๆนะซูมๆให้นะคะ ซูมไม่ขึ้นเลยนะคะไม่เป็นไร ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะที่ยังไม่ได้ หักนะคะ คือ ถ้ารจนาอยู่ที่นี่นะคะบอกตรงว่า จะไม่มีพันธุ์ให้ พันไม้หรือว่าพันหน่อไม้จะไม่มีอยู่จริงนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่ารจนาจะหาพี่เงาะเจอหรือเปล่านะคะเรามาดูกัน เดินหน้าต่อนะคะไม่รอแล้วนะตอนนี้รจนานะคะ ออกตามหาพี่เงาะ พี่เงาะจ๋า พี่เงาะของรถ อยู่แห่งใดอยู่ที่ไหน เอิงเอิงเอิงเอย มาอีกแล้วนะคะ พี่เงาะ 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 ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขพี่เงาะที่ท่านเรียกนะคะ พี่เงาะ พี่เงาะจ๋า ไม่มีเสียงตอบรับเลยทุกคน อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลย โอ้โห พี่เงาะนี่ สงสัยพี่เงาะนี่ชอบมาทานหน่อไม้นะคะมาแอบทานหน่อไม้นะคะมีแต่ อะไรอะ แบบ เขาเรียกอะไรอะ คือมีแต่เปลือกหน่อไม้อะไม่เห็นมีพี่เงาะเลยนะคะคิดว่าเป็นพี่เงาะแน่ๆ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูอึ๊บโอ้โหเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว อึ๊บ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  ฮัลโหล Hello Can you hear me? พี่เงาะขา พี่เงาะขา Nobody can ไม่มีใคร ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยนะคะ คิดว่าคงจะเป็นเรื่อง เล่าขาน เล่าอ้างเขาเล่าว่ามากกว่านะคะ พี่เงาะไม่มีอยู่จริง พี่เงาะไม่มีอยู่จริง พี่เงาะ รจนาเบื่อแล้ว รจนาอยากกลับเถียง พี่เงาะ พี่เงาะค่ะ พี่เงาะ เล่นตัวนะ เดี๋ยวรจนา พี่เงาะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากสายหมายเลขที่ท่านเรียก คงใส่ปิดเครื่องแน่ๆเลยพี่เงาะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้างั้นเราไปตามชม EP ที่2กันเลยนะคะ คือต่อเนื่องนะคะ พี่เงาะ พี่เงาะไม่ขานนะพี่เงาะ ขานแล้วไปแล้วนะ ไปอยู่เถียงแล้ว นะจ๊ะ พี่เงาะนะคะพี่เงาะเราตามหาพี่เงาะเจอแล้วทุกคน ตามหาพี่เงาะเจอแล้วพี่เงาะอะไรวะจันวะ พี่เงาะก็ได้ ไปไปไป ไปรอที่เถียงดีกว่า เขาบอกไม่ให้ลงเพราะเดี๋ยวมดกัดนะคะ แต่มดกัด รจนาวะสันวะ รจนายิ่งชอบให้มดกัด <laughs> นะคะ โอเคนะคะวันนี้รจนาก็ขอตัวไป ตัดหน่อไม้ที่พี่เงาะเขาได้ตัดไว้นะคะ ออกมาแล้วค่ะ พี่เงาะไม่ยอมออกมาจากป่าเลยนะคะก็คือพี่เงาะชอบอยู่ในป่านะคะรจนาก็เข้าใจนะคะว่าธรรมชาติของเงาะนะคะเงาะป่าเขาก็ต้องชอบอยู่ในป่านะคะแต่รจนานี่ อยู่ในเถียงนานะคะรจนาก็ต้องกลับมาอยู่ที่เถียงนาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็เลยอดดูเลยนะคะ FC ของ สาวขวัญพาเลาะแล้วก็ FC ของสาววันกกอกก็เลยอดดูพี่เงาะเลยนะคะว่าจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ากับข้าวกับปลาโอเนี่ยนะคะ นี่กับข้าวกับปลาของเรานะคะ เกือบจะเสร็จสิ้นแล้ว นี่เขาก็เรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดเรียบร้อยแล้วสวยงามมาก นะคะ โอเคค่ะขอบกับขอบพระคุณนะคะ FC ทุกท่านนะคะ FC สาวขวัญพาเลาะแล้วก็ FC ของสาววันกกอกนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจสาวขวัญพาเลาะแล้วก็สาววันกกอกด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ หวังว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ <laughs> ให้ความบันเทิงนะคะ กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ เพื่อการปรับปรุงในการต่อไปขอเชิญทุกท่านนะคะคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แม้ว่าจะเป็นวาจาที่สุภาพหรือไม่สุภาพกราบขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะคำพูดใดที่ไม่เหมาะสมก็กราบขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ